บาศรีชนะนะคะ วันนี้บุษบาก็จะมาตามงานที่คนที่มากิน อารยากับเนนเน่นะคะ ที่ไหนแล้วก็เขาชื่ออะไรเขาทำงานอะไรเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
กฤษณานาเสนค่ะ
กฤษณานาเสนทำเป็นมีอาชีพทำเป็นอะไรคะ
ร้านเสริมสวยค่ะ
อาชีพเสริมสวยค่ะ
ค่ะ
แล้วเสริมสวยนี่ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมา6 ปีแล้วค่ะ
ทำมา6 ปีแล้วนะคะ
เราอยู่กับสารเคมีมาทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งหน้าเป็นฝ้าค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมคะที่ทานอารยากับ เนเน่ใช่ไหมคะที่ทานแบบไหนคะ
ค่ะ ทานคู่กันค่ะ อันนี้ทานก่อนอาหารนะคะ อาหารตอนเช้า พอรับประทานอาหารเช้าเสร็จเราก็มากิน1แคปซูล
ค่ะ
วันละแคปซูลนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ทำงานตามปกติ
ค่ะ
ไม่ได้แพ้ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อยากทราบว่าทานมากี่วันแล้วคะเนี่ยทานมา
ทานมาได้ 20 วันค่ะ
ไม่มีสิวค่ะ ไม่มีสิวค่ะ
20 วันแล้วใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ
ทานมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงแล้วก็สุขภาพตัวเองเป็นยังไงมั่งคะทีนี้ค่ะ
ทานมาแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเป็นฝ้าหนาๆ ฝ้าจากหนาๆค่อยๆเริ่มจางออกนะคะ
ค่ะ
หน้าเราก็เริ่มนิ่มขึ้น ผิวพรรณเราก็ดีนะคะ เลือดของเราก็ไหลเวียนออกมาแบบดีมากเลย
ค่ะค่ะ
อยากให้ลองดู
ค่ะ
ต้องเปิดใจลองดู
ค่ะ
ที่แรกก็ไม่เคยจะเปิดใจลองนะคะ
ค่ะ
พอลองมากินแล้วก็ติดใจ
ติดใจเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ติดใจนะ
ไม่กลายเป็นฉลาม
ไม่ทราบว่าคนที่มาแนะนำน่ะเขามาแนะนำกี่ครั้งคะที่มา
มาแนะนำ
จึงได้เปิดใจ ทานสมุนไพรเนี่ยค่ะ
ก็ประมาณสัก2ครั้งนะคะ
สองครั้งใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ครั้งที่ 3ค่ะ
สองครั้ง
นี่ครั้งที่3 <laughs> กว่าจะเปิดใจได้นะคะ
<laughs> ครั้ง ค่ะเลยเปิดใจก็ลองมาทานชุดนี้เลยใช่ไหมคะ
ติดใจเลยนะคะ
ค่ะโอ
ลอ้งมาก็ติดใจมาก
ค่ะ
โอ้
เลย
ย
ค่ะค่ะ ค่ะสินค้าของเรานะคะดีมากเลยนะคะ
โอ้ย
ท่านใด
เอาดูหลาย
บ่เก็บ
ท่านใดสนใจนะคะสินค้านะคะติดต่อได้นะคะบุษบา
นั่น
0833773055 ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ